พวกกูดูดกะหล่ำพวกกูดูดกะหน่ำ Fuck with no haters they นะดูดพลัง ดูดกะหล่ำกูนะดูดกะหน่ำ Fuck with no haters they นะดูดพลัง
ตอนนี้ไม่ค่อยมีสตังค์แต่กูมีพลัง ดูดกันทั้งวันพวกกูมีพลังพวกกูดูดพลัง ดูกันทั้งวัน ดูกันวันจันทร์ถึงวันจันทร์ตอนนี้ไม่ค่อยมีสตังค์แต่กูมีพลังดูดกันทั้งวันพวกกูมีพลังพวกกูดูดพลังดูกันทั้งวัน ดูกันวันจันทร์ถึงวันจันทร์
นาฬิกาบอกเวลาแล้วเวลานี่ควรจะเติมและก็นาฬิกาของกูไม่สะดุดเวลามันเดิน กูน่ะโคตรจะ lit ไม่ใช่แค่เวลากู burn But this COVID situation got it fucked up round the world, yeah. Life is a bitch เพราะว่า we get high แต่ไม่ชอบเมา they call me Sasai ทำให้ไม่รู้พวกกูน่ะ outside She in my DM, she want me to slide, you want me to die, want me to die. Fucking this beat up, just getting that glide. Fuck you, love, pay me now, give me the piece of the pie. พวกกูดูดกะหล่ำพวกกูดูดกะหน่ำ Fuck with no haters they นะดูดพลัง ดูดกะหล่ำกูนะดูดกะหน่ำ Fuck with no haters they นะดูดพลัง
ตอนนี้ไม่ค่อยมีสตังค์แต่กูมีพลัง ดูดกันทั้งวันพวกกูมีพลังพวกกูดูดพลัง ดูกันทั้งวัน ดูกันวันจันทร์ถึงวันจันทร์ตอนนี้ไม่ค่อยมีสตังค์แต่กูมีพลัง ดูดกันทั้งวันพวกกูมีพลังพวกกูดูดพลัง ดูกันทั้งวัน ดูกันวันจันทร์ถึงวันจันทร์ตอนนี้ไม่ค่อยมีแต่ตอนนี้ก็ยังดี ดูแต่ OG พวกกูดูแต่ของดี ดูไปสองทีทำให้สมองดี ไม่เชื่อก็เข้ามาลอง ก็เข้ามาลองสิ Let's smoke till morning. I stay 10 to the morning, don't care what straight, what the plug say. I'll be smoking up day and night on the street, broad day. ดูดกับพี่เวชอบดูดกับพี่เว ดูแลเดินเซแล้วก็ฟังไทยเท
พวกกูดูดกะหล่ำพวกกูดูดกะหน่ำ Fuck with no haters they นะดูดพลัง ดูดกะหล่ำกูนะดูดกะหน่ำ Fuck with no haters they นะดูดพลัง
ตอนนี้ไม่ค่อยมีสตังค์แต่กูมีพลัง ดูดกันทั้งวันพวกกูมีพลังพวกกูดูดพลัง ดูกันทั้งวัน ดูกันวันจันทร์ถึงวันจันทร์ตอนนี้ไม่ค่อยมีสตังค์แต่กูมีพลัง ดูดกันทั้งวันพวกกูมีพลังพวกกูดูดพลัง ดูกันทั้งวัน ดูกันวันจันทร์ถึงวันจันทร์